กว่าสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้แอดแบงค์จะพาทุกคนมาฟาร์มกันดีกว่านะครับนะไม่เกมนี้มันไม่มีอะไรนอกจากการฟาร์มนะครับ แล้วก็ ฟาร์มยังให้คุ้มนะครับ วันนี้เราไปดูคลิปกันดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมขอพูดเรื่อง Valkyrie Blessing หน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะฟาร์มเนี่ยเราจะฟาร์มอะไร เราจะฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ฟาร์มการ์ด แล้วก็ฟาร์มเซนีถูกต้องไหมเออไอตัวส่วนของ Valkyrie Blessing เนี่ยมันก็จะเกี่ยวทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี เงินของ drop อะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะผมเกือบลืมบอกไปว่าไอตัว Valkyrie Blessing เนี่ยตอนเช้านะครับ อี เอ็กซ์ พี มันจะได้น้อย นะครับ อี เอ็กซ์ พี มันจะได้น้อย แต่ถ้าเราฟาร์มหลังห้าทุ่มนะครับ อี เอ็กซ์ พี มันจะกระโดดขึ้นไปจากหมื่นหนึ่งไปหมื่นสองอันนี้เดี๋ยวผมมีรูปมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เวลากลางวันกับกลางคืน ก็อย่างที่เห็นนะครับนะด้านซ้ายเนี่ยเป็น อี เอ็กซ์ พี ตอนกลางวัน ด้านขวาเนี่ยเป็น อี เอ็กซ์ พี ตอนกลางคืนนะครับ มันก็จะต่างกันเยอะมาก ถ้าใครอยากจะฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี หรือฟาร์มเลเวลก็ต้องฟาร์มหลังห้าทุ่มนะครับ หรือว่าเวลาในเกมจะเที่ยงคืนนะครับ เวลาโลก คือคือเวลาเขาเรียกอะไรอ่ะพอหลังจากเวลาห้าทุ่มอ่ะคือเหมือน อี เอ็กซ์ พี มันจะ boost ขึ้นไปอีกนะครับนะแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะเวลาโลกเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นไปด้วยนะครับ มันก็จะเขาเรียกอะไรมันจะทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้น แล้วก็จะฟาร์มเลเวลง่ายขึ้นด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะฟาร์มบบฟาร์มเปื่อยๆนะครับฟาร์มเปื่อยๆก็ตามสบายได้เลยนะครับ แต่ต้องขอเป็นหลังห้าทุ่มเท่านั้น เพราะมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่ดีกว่าเนาะ ขออภัยด้วยที่พูดอ้อมค้อมนะครับอ่ะสมมุติถ้าไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ ผมอยากฟาร์มต่อวันนะครับ ผมจะฟาร์มอะไรดี ผมแนะนำให้ทุกคนฟาร์มการ์ดดีสุดแล้วนะครับฟาร์มการ์ดอะไรได้ฟาร์มการ์ดอะไรก็ได้ที่เราอยากได้นะครับ แต่แนะนำให้เป็นการ์ดม่วงดีกว่าเออถ้าใครยังไม่รู้วิธีดูการ์ดนะครับ ให้เข้ามาตรงนี้นะครับ นี่ให้เข้ามาตรงนี้ จากนั้นเข้าไปตรงที่ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ จากนั้นเข้าไปตรงที่ Explore ตรงนี้นะครับ จากนั้นเข้าไปตรงที่ Monster Album ตรงนี้นะครับ สมมุติตอนนี้อ่าอ่าแล ในส่วนของ The Ragnarok เนี่ยนะครับ ในส่วนของ The Ragnarok เนี่ย สมมติใครไม่รู้วิธีฟาร์มนะครับเอ่อสมมติเพื่อนๆเล่นอาชีพอะไรก็แล้วอยู่ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Knight Wizard Assassin หรือว่าจะเป็น Priest นะครับ เราสามารถดู rank ได้นะครับ ว่าอ่าเราสามารถสมมติเราเล่นไม่เป็น สมมติสมมติเราเล่นไม่เป็นนะ เราสามารถดู rank ได้อ่ะสมมติดู rank นะดู rank อ่าดู rank พระก็ได้อ่ะดูพระนะครับ ดูว่าเขาใส่การ์ดอะไร เห็นไหมเขาก็จะมีบอก Elder Warrior Champ นะครับนะ การ์ดหนู การ์ดอะไรพวกเนี้ยเราก็จดไว้ได้เห็นไหมเราก็จดไว้ได้ดูซิว่าเขาใส่การ์ดอะไรการ์ดกอบบินอะไรพวกเนี้ยนะครับไอ้พวกนี้ถ้าเราไม่ได้ก็ปล่อยมันครับเอาการ์ดที่ใกล้เคียงก็พอนะครับ คือ The Ragnarok เนี่ย cri นะครับจะมีความสำคัญมากเพราะทุกอาชีพจะ cri หมด ไม่ว่าจะเป็นพระวิทุกอาชีพ cri หมดนะครับทุกอาชีพ cri หมด เพราะฉะนั้นเราต้องให้ค่าความสำคัญเกี่ยวกับ cri เยอะมากๆนะครับนะเราต้องเน้น cri เยอะๆนะครับ มันต้อง cri ทุกดอกจริง ๆ นะครับ ก็อันนี้จากที่ผมดูอ่ะส่วนมาก ส่วนมากตอนนี้ผมเล่น Knight ใช่ป่ะทุกคนเล่นอาชีพอะไรก็ไปดูกันเอานะ ผมเล่น Knight Knight เนี่ย น่าจะลงหนักๆเลยที่ strength นะครับ strength กับเลือดนะครับ cri เนี่ยอาจจะหาแค่ในส่วนของการ์ดมาใส่เอานะครับอาดูอาวุธเนี่ยฮะนะครับโบนัส undead เพิ่ม cri rate นะครับเพิ่ม cri โบนัสนะครับน่าจะหาพวกการ์ดมาใส่แทนแต่หนักๆเลยน่าจะลงแต่ strength ถ้าที่ผมมองนะเออน่าจะประมาณนี้ใครลงยังไงไม่รู้นะน่าจะลงแต่ strength แหละอ่ะแล้วก็ใครส่วนใครที่อยากฟาร์มเงินน่ะต้องใส่การ์ดหนูเท่านั้นนะครับการ์ดหนูมันอยู่ไหนวะนี่นะครับแชมป์ชิปตัวนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูการ์ดหนูม่วงเออผมมีการ์ดหนูม่วงอยู่ใบหนึ่งมันใส่ได้ใบเดียวนะนี่หนูม่วงมันดูไงวะมาดูยังไงวะการ์ดหนูม่วงเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงเมื่อกี้ผมได้การ์ดอันนี้มาเดี๋ยวผมดูการ์ดก่อนเอ่อ explore คู่มือการ์ดนะครับแล้วก็ไปที่การ์ดหนูม่วงมันดูยังไงวะนี่นะครับนะการ์ดนี้เป็นการ์ดเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เรา drop เซนนีได้เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่มีการ์ดไหนแล้วนะเออต้องเป็นการ์ดนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็อัปเกรดให้มันเป็นขั้นสุดท้ายเลยเพื่อเป็นการฟาร์มเงินที่ดีขึ้นเนาะอันนี้ฟาร์มหนูม่วงนะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็แล้วแต่แล้วแต่จะไปดูนะครับว่าเราฟาร์มอาชีพอะไรก็ไปฟาร์มเอาตามสบายผมกลับก่อนตรงนี้มัน lag นะครับตรงนี้มัน lag ผมจะดูก่อนว่า Knight มันใส่การ์ดอะไรมั่งนะครับผมยังเพราะผมก็ยังไม่ยังไม่ได้มีเวลามานั่งเล่นแบบจริงๆจังๆไงเออการ์ดเขาใส่อะไรบ้างวะใส่เมกาโลดอนตีธาตุเผ่าขนาดกลาง skeleton walker นะครับหลักๆคงเป็นการ์ดม่วงแหละหลักๆคงเป็นการ์ดม่วงทั้งนั้นแหละเนาะที่ที่ใช้กันเพราะเขาเขาชอบใช้แต่การ์ดม่วงอะนะการ์ดเพิ่ม strength การ์ดเพิ่ม strength การ์ดเพิ่มเลือดแล้วก็การ์ดเพิ่ม cri แค่นี้เลยนะครับง่ายๆเลยอืมผมว่าหลักการเซิร์ฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายเลยการ์ดเพิ่ม luck เห็นไหมเพิ่ม luck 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 นะครับเนี่ยเราก็ไปหาฟาร์มได้นะครับแต่วันเนี้ยผมจะมาพาทุกคนฟาร์มในตัวส่วนของการ์ดม่วงกันนะครับเออเราต้องฟาร์มให้คุ้มเว้ยเวลาเราเปิดในตัวเนี้ยเราต้องฟาร์มให้คุ้มนะครับเอ่อตอนนี้นะครับให้เข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็ดูตรงที่เลเวลหกสิบเอ็ดนะครับเราสามารถกดดูได้เห็นไหมนี่นะครับเราสามารถกดดูได้ว่าตัวไหน drop การ์ดอะไรตัวไหนเผ่าขนาดไหนนะครับธาตุอะไรนะครับเราดูได้หมดเลยเพื่อเป็นการทำ damage ได้สูงสุดนะครับเผื่อใครไม่รู้ทุกอย่างมีความสำคัญหมดนะไม่ว่าจะเป็นเผ่าขนาดหรือว่าธาตุนะครับสำคัญหมดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราสร้าง damage ได้มหาศาลเลยอันนี้เพิ่ม AGI ไม่ได้ใช้นะครับเห็ดม่วงอันนี้ไม่ได้ใช้น่าจะเป็นแค่วัตถุดิบธรรมดาแมงปอแมงปอไม่ได้ใช้นะครับทุกคนก็ไปดูการ์ดตัวเองนะว่าจะใช้การ์ดอะไรนะครับการ์ดหมีไม่ได้ใช้หรอมาแนะนำการ์ดผมได้นะว่าแอดแบงค์ใช้การ์ดอันนี้ดีครับดีใช้การ์ดนี้ดีเพราะผมก็มือใหม่แล้วไงผมส่วนมากผมก็ก๊อปก๊อปเขาเอาแหละไม่เห็นมีการ์ดดีเลยวะอันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็น mini boss ใช่ไหมเนี่ยเอ่อ พี เค ห้า พี เค คงไม่ค่อยมีคนเล่นนะส่วนมากอย่างที่บอกอะหลักๆก็ต้องเป็น rate cri แล้วก็ตาม rate สายตัวเองเนาะเออต้นไม้นี่ไม่มีไพ่ drop อืมโดกีบิ หมาเหรอฮิตเจ็ดเหรอฮิตเจ็ดไม่ได้ใช้นะครับ Knight ไม่ได้ใช้ฮิตใช่ไหม แมงปอ AGI หนึ่ง สงสัยต้องไปที่ต่ำกว่านี้ว่ะ เอาไปที่ต่ำกว่านี้หน่อยดิสักเวลหกสิบ หกสิบ หกสิบหมา ไม่หมาไม่ค่อยดีหมาก็เพิ่มหมาก็ดีนะเพิ่มคลินะครับเพิ่มคลิหนึ่งก็ดีเหมือนกัน งูอะ งูเพิ่มเมื่อโจมตีศัตรูมีโอกาสได้รับ poison เฮ้ยเมื่อโจมตีศัตรู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้รับ poison เหรอทำให้ศัตรูมีโอกาสติดธาตุพิษด้วยเหรออันนี้คือดี นะครับคือดีมากไหนดูซิการ์ดกระต่ายก็ดีนะนะครับการ์ดกระต่ายนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดที่ดีมากนะครับอัพให้ level max นะครับก็จะเพิ่มได้เยอะมากๆเราโฟกัสแต่เรื่องคีย์อย่างเดียวไงการ์ดแมงทองอะ แมงทองเพิ่ม AGI Knight ไม่ต้องใช้ AGI ครับไม่จำเป็น มีโอกาสติดใบไอ้ที่นี่ก็เรียกรวมดีจัง โอเควันนี้ผมจะไปฟาร์มตัวนี่ดีกว่านะครับนะ skeleton การ์ดแล้วกันก็อยากให้ฟาร์มแต่การ์ดม่วงผมว่าการ์ดม่วงมันดีกว่าไง นะครับจากนั้นก็กดเดินทางไปได้เลยตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมสามารถกดเดินทางไปได้แบบสบายๆครับ เรามาตีตัวอะไรอ่ะ skeleton ใช่ไหม นี่เราเราจะฟาร์มใช่ไหมเราตีตัว skeleton เรากดเข้าไปนะครับจากนั้นแล้ว เรามาฟาร์มใช่ไหมเราตีตัว skeleton เรากดติ๊กเข้าไปนะครับจากนั้นเรากดเปิดจากนั้นเรากด on ด้วยนะครับ นี่ ถ้าเราอยากตี monster ให้ไวขึ้นนะครับก็ใส่พวก การ์ดนะครับเผ่าเผ่า undead นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วน เอ่อ เขาเรียกอะไรอะอาวุธตีอาวุธขนาดกลางได้แรงขึ้นนะครับจะดีกว่าถ้าเป็นในส่วนของ Knight ที่ผมเล่นอยู่อะ ในส่วนของ Knight ที่ผมเล่นอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ Knight เนี่ยถ้าตี monster ขนาดกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่ดาบ มือเดียวนะครับก็ตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละก็จะตี damage ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มนะ เอาจริงๆนะครับเป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับเพราะมันมีโอกาสได้ไพ่ม่วงได้ไง เออพอเราได้ไพ่ม่วงเยอะๆเราก็เอาไป craft ได้นะครับผมว่ามันก็ดีตีสองทีเห็นไหมเดี๋ยวผมเอา skill ออกก่อน ก็ปล่อยมันตีไปทั้งวันนะครับ นี่ อืม เนี่ยก็ปล่อยมันตีไป ถ้ามันขี้มันก็ตายอ่ะนะครับ อย่าลืมตั้งวิ่งอัตโนมัติด้วยนะในการฟาร์มนะครับนี่ นี่นะครับตั้งวิ่งอัตโนมัติด้วยนะครับเวลามันไม่เจอ monster มันก็จะตั้งมันก็จะวิ่งอัตโนมัติของมันไหม เปื่อยๆของมันไปนะครับมันไม่ได้ยุ่งกับใครแต่ Knight เนี่ยแม่งจะช้าหน่อยนะครับ แม่งโคตรช้าเลยครับ นี่เลย ทำไมมันตี Bowling Bash วะ เดี๋ยวนะ ตั้งค่าด้วยตัวเองก็ตั้งค่าด้วยตัวเองเลยวะมันมันมันกูใส่อะไรวะทำไม Bowling Bash แม่งเจอพระกับเจอ เจอพระกับเจอ hunter เข้าไปกูจบเลยวะไม่ทันวะ ไม่ทันวะนะครับ เลเวลคุณก็จะขึ้นกระจุยกระจายอ่ะ นี่นะครับสำหรับการฟาร์มเนาะ ก็อยากให้โฟกัสทางเรื่องการ์ดมากกว่านะครับเพราะการ์ดเนี่ยจะทำให้เราเก่งขึ้นแบบมากๆเลยนะครับนะการ์ดจะทำให้เราเก่งขึ้นมากๆเลยสำหรับเกมนี้เนาะเออแต่ก็ไปหาเอานะครับบางคนก็ดวงดีก็ได้การ์ดดีอ่ะบางคนซวยก็ซวยเช็ดไป นะครับ เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ผมลืมเอาสำหรับมีใครงงตรงนี้ไหมรวบรวมอัลบั้มการ์ดครบ chapter สองเพจหนึ่งนะครับมีใครงงไหมมีโอกาสได้หนูม่วงด้วยนะครับถ้าทำสำเร็จอ่ะเรากดไปตรงนี้ นะครับ chapter สองก็คือหน้านี้นะครับนี่คือ chapter สองนะครับนี่คือ chapter สองนะ chapter สองหน้าหนึ่งก็คือหน้าหนึ่งทุกใบนะครับเราต้องมีการ์ดเมนดาโกล่ามีการ์ดหมามีการ์ดกระรอกนะครับมีการ์ดพวกนี้นะครับคือเราต้องมีการ์ดหน้านี้ให้ครบเราถึงจะทำเอ่อปลดล็อก achievement หน้านี้ได้ครับคุณต้องไปหาการ์ดเมนดาโกล่ามา เออคุณต้องไปหาเมนดาโกล่ามาลองไหมล่ะอ่ะเดี๋ยวผมไปให้อ่ะ เนี่ยวิธีการได้การ์ดเมนดาโกล่าก็ drop นะครับหรือว่าการเปิดกาชาหรือว่าจะเป็นการ synthesis นะครับหรือว่า drop monster อ่ะลองไปลองไป นะครับอ่ะไปหาเมนดาโกล่าก็ได้ไปอ่ะ เพราะยังไงการ์ดเมนดาโกล่าเราก็ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะผมจะไหวปะวะผมไม่รู้นะเมนดาโกล่าเวลยี่สิบชิบหายแล้วนะครับ เวลไม่มีเมนดาโกล่าเวลหกสิบเจ็ดสิบป่ะวะ ก็เอาไว้แค่นี้กันนะครับสำหรับเทคนิคการฟาร์มเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกด like กด subscribe ให้ช่อง TPGM Channel กันด้วยนะครับแนะนำเข้ามาได้นะครับว่าแอดแบงค์ใส่การ์ดอะไรดีนะครับเออที่แบบว่าพอหาได้อะเพราะเราก็ไม่ได้เล่นเติมเยอะด้วยนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย